วันนี้มาร่วมงานอะไรคะ
งานอะไรจ๊ะ
อ๋อแพล Charity Meet and Read ครับผม
อ่า
ครับผม
ยังไงคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกแบบว่าขอบคุณครับขอบคุณที่แบบให้ให้พวกเราสองคนเป็นส่วนหนึ่งในการแบบร่วมเอ่อร่วมทำบุญเนาะใช่เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งก็ที่ที่ได้จากงานนี้ก็คือหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปบริจาคให้เอ่อผู้ป่วยทางสายตาครับ
อืม อืม อืม
วันนี้เราได้รวมแบบได้ได้แบบเอาหนังสืออะไรมาแนะนำแฟนๆไหมคะ
อ่า
บีครับก็เอามาคนละสามเล่ม
อืม
แต่เดี๋ยวเป็นเล่มอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก็ได้ฮะ
เดี๋ยวมาเราดูบนเวทีอ่
ใช่
ของบุ๊กมีสองเล่มครับก็เดี๋ยวรอดูเวทีแล้วกันครับ
า อ่าเราเกทับเขาเหรอเรามีสามเล่มอ่ะ
อ๋อเปล่าครับ
<laughs> ปกติเราแบบรักการอ่านกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่าก็อ่านบ้างเลยครับ
ใช่
ปกติแบบผมเวลามีเวลาว่างก็ก็จะพยายามอ่านอะไรเงี้ยเพราะบางทีอ่านหนังสือก็มันก็ช่วยหลายๆอย่างให้เราแบบคือบางทีเราเล่นแต่โทรศัพท์เราก็เบื่อเหมือนกันอ่านได้อ่านบ้างใช่
แล้วแล้วคุณบุ๊กอะคะ
บุ๊กเออจริงๆเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือครับแต่ว่าพอโตมาแล้วอะชอบอ่านเพราะว่าส่วนมากของบุ๊กจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับแบบฮีลจิตใจอะไรอย่างนี้มากกว่าจะเป็นแบบแนวแบบให้ข้อคิดอะไรเงี้ยเออพอโตมาเราก็ชอบอ่านอะไรแบบนี้เพราะว่าบางทีบางอย่างเราก็คิดไม่ได้อะเออใช่พอไปอ่านแล้วเออฮีลใจดีนะเออเราก็เลยชอบอ่านมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าร้านนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเนาะที่มาแบบงานของแพรวชาริตี้
อ่าครับก็ครั้งที่สองครับก็ขอบคุณมากครับผมผมไม่รู้เลยต้องมองตรงไหนอะ
ใช่ครับ
มองกลางๆมองมองกลางๆเลยนะ
อ่า
<laughs> ครับผม
งั้นเนี่ยอะวันนี้เราเตรียมแบบกิจกรรมกับแฟนๆเต็มที่เลยเนาะเพราะมีแบบแฟนๆที่แบบร่วมทำบุญกับเราเข้ามาด้วย
อ่าครับใช่ครับ
ใช่ครับก็เหมือนได้มาเจอแฟนคลับแล้วก็ได้มา
อ่ะเปล่านะคะ
อืม
ทำบุญด้วยก็ก็ดีเลยครับ win-win แหมเราก็อยากอยากมีงานอย่างนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยครับใช่
อืม อืม เมื่อกี้ฟอสบอกว่าฟอสชอบงานแบบนี้มากนะแบบว่าเออเขาแบบว่าคือฟอสเขาสายทำบุญอยู่แล้วอ่ะใช่ครับอืม
เอออ่ะงั้น <laughs> โอเคแล้วเนี่ยอ่ะพูดถึงซีรีส์เราหน่อยเราซีรีส์เราเพิ่งจบไปเอาว่าสกายอะไรเงี้ยอ่ะ
ครับผม อ่า
ครับผมก็แหมเราก็เราก็โชคดีด้วยที่เหมือนซีรีส์ของเราจบแล้วก็ยังไม่ทันให้แบบแฟนๆได้หายไปนานก็เออมัน
อืม
on ต่อพอดีมันก็เหมือนมันก็เหมือนเรามี
อืม
สิบสี่ อี พี อะเนาะอะไรเงี้ยเออก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆที่อยู่ตั้งแต่ต้นยันจบแล้วก็
อืมอืม อืม
Our Skyy สองครับก็ก็สนุกเนาะเราเราดูแล้วเราก็เออ
อืม ฟินฟินมีคนบอกว่าเออแบบรู้สึกว่าตัวเชกับบอสอะตลกกว่าในซีรีส์ด้วยซ้ำตอน
เออ
Our Sky สองอะไรเอออย่างเงี้ย
ใช่ไหมมันเหมือน mood นี่ก็นี่ดูแล้วก็รู้สึกว่าเออ Our Skyy มันมันปั่นๆดีอะไรเงี้ยเออใช่
อืม อืมใช่ด้วยด้วยแบบว่าฟรีสไตล์ในการแบบคิดบทด้วยของของของคนคิดบทอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมอืม
แฟนๆเขาบอกว่าแบบเหมือนเราเนี่ยแบบเข้าไปใช้ชีวิตในเรื่องเลยเหมือนเป็นตัวเราเลยมีหลุดออกมาเรื่อยๆเลยไหม
ก็ไปอยู่ในนั้นเกือบโหเจ็ดเดือนอะเกินครึ่งปีอะพี่ก็ก็มีหลุดหลุดบ้างครับเออบุ๊กบุ๊กก็ได้รับอิทธิพลมาจากเชเยอะเหมือนกันนะใช่ครับ
เราแชร์ได้รับอิทธิพลจากบุ๊กไหม
ก็น่าจะเยอะนะ
แล้วบอสล่ะคะบอสฟอสอะไรยังไงคะ
ครับผมผมก็ก็มีบ้างครับบางทีที่ ในชีวิตจริงเราก็อาจจะไปเจ้ากี้เจ้าการเขามากไปหน่อยก็มีบ้างเหมือนกันครับนิดหน่อยมันเราอินอะนะ
อืม
อ่าแล้วก็แบบแฮชแท็กก็ขึ้นอันดับหนึ่งตลอดเลยเนาะแฟนๆก็ช่วยกันปั่น
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ครับก็ขอบคุณกันมากครับที่ดูซีรีส์เสร็จแล้วยังไม่ยอมนอนกันก็ยังช่วยกันปั่นเทรนจนถึงตีสองตีสามบางคนยันเช้าก็มีก็ขอบคุณมากๆครับรู้ว่าเหนื่อยก็โอ้โฮเราก็ซึ้งใจจริงๆใช่ครับใช่
อืม บางคนแบบว่า อืม ครับ พักผ่อนด้วยนะครับ <chuckles> ครับ
กระแสตอบรับแบบดีมากๆเลยจนแบบเรามีแฟนมีครั้งแรกต่างประเทศแล้วอ่ะ
อ่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ครับซึ่งบัตร วี วี ไอ พี ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามพวกเราเสมอไม่ว่าเราจะมีงานอะไรก็ทุกคนก็คอย
ครับผม
support ก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆก็พวกเราซึ้งใจมากๆนะครับ
เราก็เตรียมโชว์ไปหาแฟนๆญี่ปุ่นเต็มที่เนาะ
ครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ญี่ปุ่นครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเตรียมภาษาญี่ปุ่นกัน
ใช่
อ่
อ้าว
บ้างหรือยังคะ
ต้องมีต้อง
า
เราเตรียมอ่า
มีมันต้องมี
มีฟอสมี
นี่อะยังไง
อา
อะไรเวลา
สิอ่ะ
อา
เวลาไปร้านอะอะไรนะ
อืม
เออ
ฮะ
อ่ะอิราเชมาเซอะค่ะ
อะไรนะ อิไซมาเซ
ใช่ไหม
อาริกาโต
ありがとう乾杯
นานี้คำไป
เออ เออเอออ๋อโอเค
อา พูดญี่ปุ่นได้พูดได้แค่นี้
พูดได้แค่นี้โอเค
พูดได้แค่นี้ครับ
ครับ
แล้วก็แบบเป็นประเทศที่เราสองคนอยากจะไปด้วยใช่
อ่าผมผม
อาอยากไปด้วยกัน
ไหม
ใช่ครับ
อยากไปด้วยกันอะไรเงี้ยคือ
ผมยังไม่เคยไปเลยครับส่วนพอเขาไปมาสี่ห้าครั้งแล้วปะ
ใช่ เออ อาผมไปผมไปมาหลายรอบแล้วแต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปด้วยกัน
ด้วยกันใช่
ก็ได้ไปทำงานได้ไปเที่ยวได้อาจอาจจะแวบๆได้นิดหนึ่งมั้งครับเออก็ดีอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวให้ฟอสเป็นไกด์นำทางไป
อืม
แล้วแบบพูดถึงครั้งแรกเนี่ยแบบเราเตรียมอะไรพิเศษไปเออให้แฟนๆญี่ปุ่นหรือเปล่า
โอ้ มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ
เออหลายอย่างครับซึ่ง
ขออุบไว้ก่อนละกันขออุบไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันปลายปีแล้วกันครับ
เออไว้ก่อนเป็นเซอร์ไพรส์ เออใช่
ได้ซุ่มซ้อมบ้างไหม
เอาจริงตอนนี้ยังยังไม่ถึงกับเรื่องนั้นยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแอลแอล
ตอนนี้ ครับ แอลแอลใช่ครับ
ใช่ซึ่งเรากำลังซุ่มซ้อม LOL กันอยู่ซึ่งก็ใกล้แล้วมิถุนาเอง
อืม
ใช่ตอนนี้แบบ LOL เป็นหลักใช่
ก็ขอขายของหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่า
ใช่
ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเรานะครับผมแล้วก็มีถึงแปดคู่เลยก็รับรองครับว่าโชว์สนุกแน่นอนแล้วก็แบบมีเซอร์ไพรส์มากมายแน่นอนครับเพราะว่าเราก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
อา LOL ยังไงสิ
ใช่ครับผม
แล้วเราเป็นแบบเราตั้งใจว่าเราเป็นสายไหนเราเมนเต้นหรือว่าเมนร้อง
อ๋อเราเราใส่ visual อยู่แล้วครับ
อ้าวโอ้โห
มันมาก
เราสาย visual อะนะ
เราสายเราสาย service ครับเราสาย
เออ
service เราสาย service
เฮ้ยแต่เราตัวตึงเรื่องเต้นอยู่นะ
โอ้ผมก็ผมก็เต้นด็อกด็อกดิกด็อกดอยอะ
เราเต็ปแบบนี่
performance อาจจะสู้ไม่ได้ครับแต่ดุกดิกแน่นอน
อ่าพี่บุ๊กลงคลิปแบบเต้น
พี่บุ๊กล่ะครับ
ครับ
แบบเอ้ยเราใส่
เออเขาลงเก่ง
อ่า
เท่ไง
บางทีผมก็เขินบ้างเหมือนกันนะลงแบบโหลงอีกแล้ว
แต่แต่จริงๆที่เอาไปลง ไอ จี อ่ะคือเราเต้นไปประมาณร้อยคลิปนะแต่ได้คลิปเดียวแล้วเราค่อยเอามาลงแล้วก็ตัดที่เฉพาะเราเท่ๆแล้วค่อยมาลง
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าเราคัดมาแล้วอะเนาะให้แฟนๆได้ดูว่าแบบเอ้ยเราเท่แน่
คัดมาแล้วคัดมาแล้ว ใช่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 
อืม
แต่ก็คือไปเจอกันได้ที่คอน LOL เนาะ
ครับใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็อันนี้อ่าแบบยินดีหน่อยแล้วกันค่ะเพลงมีเธอนี่แหละดี
ครับ อ๋อโอ้ยขอบคุณมากจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
หนึ่งล้านแล้วนะคะ อ่ะตบมือค่ะทุกคน
ครับ ขอบคุณมากครับเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยว่าถึงร้านแล้ววันนี้หรือเปล่าครับหรือว่าเมื่อวาน
อ่า เมื่อวานค่ะ
เอ้ยตบมืออะไรรู้รู้หรือเปล่าตบมืออะไร
เมื่อวานค่ะเมื่อวาน
อันนี้มั่วเลยมั่วเลยเอ๊ะเราเราแกล้งตบมืออีกไหม
สนุกสนุกใหญ่
อ่า
แซวแซวแซว
ก็คือ ร้านตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ
อ่า
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ก็ดีใจครับดีใจที่มีคนฟังครับก็ขอบคุณมากครับ
อืม
อาจจะหนวกหูนิดนึงก็ขอบคุณมากครับ
อืม
ไม่เพลงมันดีมันน่ารักสดใสเออคนก็เป็นล้านไง
อ่า
อ่
อ่า
ก็มีแต่คุณนี่
า
ต้องล้านเนี่ย
แหละที่ชมผมอ่ะ
เออ
เออ
แฟนคลับเขาก็ชมกันเยอะแต่ผมอะแต่คุณอาจจะได้ยินผมบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขาก็ขอบคุณมากครับ
อืมฟอร์ดนี่ดูไปกี่แสนคะคนเดียว
นั่นเอง อะไรนะครับ
เราเปิดคนเดียวกี่แสน
แปดแสนฮะ
โอ้
เก้าแสนแล้วครับผมคนเดียว
พ่อบุ๊กอีกสองแสน
อ่าร้านพอดี
ผมนี่ เอฟห้า
อ่า
ทั้งวันเลยครับเอฟ
นี
ห้า เอฟ ห้า เอฟห้า
่ปุ่มพังมาหรือยัง
โอ้โหพังนะครับเปลี่ยนไปสิบรอบ
นี่ <laughs> โอเคแล้วก็วันนี้เห็นว่าเดี๋ยวจะมีโชว์
อ่าครับ
ใช่ครับ
อ่าโชว์ให้แฟนๆเป็นเพลงอะไรคะ
ครับ ก็เป็นเพลงใหม่ของพวกเราครับ
เป็นเพลงใหม่เพลงใหม่ครับใช่ที่เพิ่งปล่อยออกไปเมื่อไม่นานมานี้
ครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ
ใช่ครับซึ่ง วันนี้ก็จะได้ดูโชว์เพลงนี้กันนะครับครั้งแรกด้วยนะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่จะได้ร้อง
ผมตื่นเต้นทุกครั้งเลยเวลาสัมภาษณ์อะ
ทำไมครับทำไม
เฮ้ยแบบบุ๊กเหมือนไม่ได้หายใจแบบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆได้ หายใจ
ครับ
อ่าแล้วแบบอ่ะเพลงเพลงนี้เป็นเพลงคู่เพลงแรกของเราสองคนด้วย
อืม
ใช่ครับ
ครับเพลงเพลงแรกครับเพลงแรกครับใช่ใช่ใช่
เพลงคู่เพลงแรก
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็หนึ่งแสนแล้วหนึ่งหนึ่งแสนแล้ว
ครับผม
ใช่หนึ่งแผ่นแล้ว
ก็ ขอบคุณมากครับ
แต่เดี๋ยววันนี้แฟนๆเตรียมร้องตาม
อ่าได้ครับ
แต่ว่า น่าจะมีคนจำเนื้อได้บ้าง
นะ
เดี๋ยวรอดู
ไม่เดี๋ยวเราเปิดเนื้อข้างบนฮะ
เดี๋ยวเปิดเนื้อขึ้นจอเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งแจ้งอ่ะโอเค
ได้ครับเดี๋ยวแจ้งทีมงานให้ด้วยนะฮะได้ครับ
แจ้งทีมงานเอาโอเคได้ครับอ่ะโอเค นี่เดี๋ยวใกล้แล้วอ่ะเรามีซีรีส์เรื่องใหม่
ครับ
รอ
อืม
อ่า
อยู่
อ่
ใช่ครับ
เรื่องอะ
า
ก็
ไรคะ
Only Friends ครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแล้วก็ทุกคนเอาจริงเรื่องนี้คนรอดูเยอะมากรอดูเยอะมากๆจริงๆเพราะว่าในชีวิตในชีวิตจริงนี่ก็มีแต่คนมาถามว่าเมื่อไหร่
อืม
Only Friends จะมา Only Friends จะมาก็
อืมใช่
สิ้นปีนี้ได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับรับรองว่า
แน่นอนครับไม่ผิดหวัง
แซ่บไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไปถึงขั้นไหนแล้วมีเวิร์กช็อปมีอะไรยังไงเราเตรียม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจะเริ่มเปิดกล้องแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงต้นเดือนก็เดี๋ยวเขาจะเวิร์กช็อปกันแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ช่วงกลางๆก็น่าจะถ่ายได้แล้วแหละครับใช่เพราะว่าเอาจริงที่มันนานเพราะว่าระยะเวลาแบบของบทนะครับด้วยตัวบทด้วย
แล้ว
อืม
มันค่อนข้างมีความซับซ้อนเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องทำการบ้านกันเยอะหน่อยทีมเบื้องพี่ๆทีมเบื้องหลังอะไรเงี้ยครับใช่
ซับซ้อนใช่ครับ อืม ครับ
แล้วเราก็เตรียมฟิตเลยหรือเปล่า
โอ้ฟิต
ฟิตอยู่แล้วเขาฟิตอยู่แล้ว
ฟิตอยู่แล้วฟิตอยู่แล้วผมก็เล่นเอามัน
เออแล้วบุ๊กเราเห็นแบบมีแอบซุ่ม
ฟิตครับ
ฟิตฟิต
นะ
ใช่ซุ่มซุ่มเปิดเปิดเสื้อเลยไหมฮะตอนนี้เอาเราล้อเล่นเราล้อเล่น
อ่าทำไมไม่ไปออกด้วยกัน ดี
มันจะดีนะ
จะดี
<laughs>
แบบอ่ะได้ไปออกด้วยกันหรือเปล่าหรือเรากลัวเรากลัวเขาไปแล้วออกกำลังกาย
จริงๆ เอ่อกลัวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็บุ๊กก็ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วก็เลยห่างๆกับฟอสนิดนึงใช่
อ่ายังอยู่ในคอนโดเนาะ
อืมแต่ตามมาได้นะครับเดี๋ยวผม
ครับ
train ให้
โอ้ยี่สิบโล
โอ้
ไม่ไม่ไกลเกินใจครับ
ไม่ไกลกันใจคุณ
ไกลไกลไกล
คุณไปจ้างเทรนเนอร์ก็ครั้งละพันเล่นกับผมนี่ฟรีนะ
<laughs> ไม่เอาเหนื่อย
อ่าอ่า
เล่นเองดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
ครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวอันนี้วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันครับเดี๋ยวฝากอ่ะฝากฝากงานวันนี้ฝาก
อ่า
ช่องทางของเราแล้วก็หลังจากนี้จะทำงานอะไรก็อ่ะพูดได้เลย
อ่าก็
อ่าครับผมอ่ะบุ๊กฝากงานก็ได้
ก็
เดี๋ยวฝากผลงาน
อ่าฝากเอ่อแพล
โอเค
Charity นะครับ Meet and Read นะครับผมก็มาร่วมช่วยเอ่อร่วมทำบุญกับพวกเราได้นะครับผมก็เงินทุกบาททุกสตางค์หักค่าใช้จ่ายแล้วจะไปเป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อช่วยเหลือผู้เอ่อบกพร่องทางสายตานะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราสองคนด้วยนะครับ Only Friends สิ้นปีนี้เจอกันแน่นอนแล้วก็คอนเสิร์ต
ครับ
LOL Love On Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็มี fan meet ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับถ้าใครตามไม่ได้ก็ตามไปด้วยนะครับส่วนใครที่มาไม่ได้เอ่อคอนเสิร์ต LOL เรามีเอ่อซื้อบัตร live stream ด้วยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราแล้วก็คนอื่นด้วยนะครับ
เอ่อ live stream ครับ ขอบคุณครับ ครับ
เสิร์ตนะคะ
ครับ
mini heart หัวใจ ครึ่งดวงอะไรก็จัดไปเลยครับมา
mini heart